สวัสดีครับพี่น้อง มาพี่น้องวันนี้มาทำเมนูกับข้าวง่ายๆอีกแล้วพี่น้อง เอาแบบเมนูง่ายอีกแล้วมื้อนี้โอ้ย้อนตัดตัดตอน เนาะเอาพอ อยู่ได้ กินพออยู่ได้วันนี้พี่น้องเอ้ย ย้ำมาไกลๆย้ำมาไกลๆพี่น้องมาเบิ่งกันไกลๆ นี่ก็สิบ่มีหยังได้ดอกครับพี่น้อง สงสัยสิเป็นเมนูตำอีก <laughs> เห็นแต่โคกกับพริกนี่ก็เป็นเมนูตำแล้วเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮาสิมาตำหยังมื้อนี้ฮะ ตำพริกก่อนแป๊บหนึงแป๊บหนึงพี่น้อง แป๊บเดียว เป็นเมนูตำกับเมนู ย่าง ครับกำลังอบอ่า ปลาไปอยู่อบเปลือไปอยู่เดี๋ยวนี้ นะ ใส่กระเทียมจักหน่อยครับพี่น้อง บำรุงร่างกาย บางคนบ่มักก็บ่ต้องใส่ครับแต่ว่า ผมใส่เพื่อสุขภาพ บ่บ่มักก็จำเป็นต้องกินพี่น้อง เพราะว่าเป็นเมนู บำรุง โอ้ยเนี่ยเรื่อง พี่น้อง โอ้ยมีน้ำมะขามเลยมื้อนี้โอ้ ลืมไปตลาด ใส่มะขามอ่อนนี่ล่ะพี่น้อง ใส่จักสามขอก เนาะกะว่าสิบ่ ให้มันสมแห้งเนาะพี่น้องสามขอนี่ก็ได้ บางคนก็ สิว่ามันสม เปรี้ยวแห้งว่าจักล่ะ ถั่วก็ได้ถั่วมาแต่ตลาดโอ้ถั่วบ่มีเม็ดพี่น้อง เหี่ยวบ่ได้ล่ะ เหี่ยวเหี่ยว <laughs> ตำให้มันแซ่บเอาพี่น้อง พยายามเฮ็ดให้มันแซ่บมันก็สิแซ่บดอกเนาะเหี่ยวเหี่ยวก็ เหี่ยวก็ตำแซ่บ คันเฮ็ดแซ่บ <laughs> อ่ะจั่งใดก็ว่ากันไปซั่นล่ะพี่น้องแนวใดมันสิดี ตำถั่ว ตำถั่วนะครับ อ่ะยั่วจักหน่อยก่อนพี่น้อง จะมาปรุงกัน ยั่วให้มัน อ่อนก่อน มันแตกก่อน โอ้เป็นตาเผ็ดแท้ พี่น้อง ใส่พริกหลายมันจะเผ็ดอยู่ อ่ะโอเคครับพี่น้อง เสียหาเครือเทียดก่อน เครือเทียดก็ลืมล้าง ลืมเซไว้บางหาเอาไปล้างกระทันหันเลยอ่ะ ผมยังหรอก อ่า <laughs> นี่แต่แนวโบเป็นหยัง แป้งนัวลงไปพี่น้อง เสียดายเสียบหลาย วันนี้เลยมาเสื้อไผ่พี่น้องด้วย เปิดปลาใหม่ตัวมันนี้ วันนี้ผ้า ผ้ากินปลาตุ่มพี่น้อง เป็นปลาสำเร็จเนาะโอ้บริ เขย่าสามเขย่าก่อนพี่น้องเครื่องนอนกด อย่าลืมเขย่าเลยพี่น้อง เพราะว่าปลาเฮามาไว้โดน ตั้งไว้นานมันก็ลงไปอยู่กดมันพุ่น อืมมันนี้ใส่ปลาฟ้า สีสมเลยล่ะพี่น้อง อืมโฆษณาซอยเพิ่น <laughs> มาหาเพิ่น ให้ป้าพี่เลี้ยง <laughs> นะ ใส่ของหนาวอยู่พี่น้องโอ้ซีมมันก่อนเนาะจังหน่อยเนาะ จะฝ่าเพราะใส่มะขามเลยอย่ามันสมโพด อย่ามันเปรี้ยว เปรี้ยวแห้งนะมันสิบ่แซ่บ ชิมก่อนพี่น้อง อืม ขาดอยู่ขาดอยู่ ขาดก็ใส่ลงไปพี่น้อง น้อยหนึงเนาะพี่น้องเนาะ ขามเอ้ยมะขามเพราะว่ามะนาว ลองใส่กันจักหน่อยอย่าไปบีบเลยพี่น้อง มันผมเทกหน่อยหนึ่ง กันบีบมันสิเปรี้ยว มาหันมาทางพี่พี่น้อง หันมาทางนี้ เดี๋ยวผมจะ พาทำ จังหวะ เอาพี่น้องเนาะ มันต้องมีจังหวะเลย มันมีจังหวะบอลไว้ตัวสามสองหนึ่ง จังหวะนี้ต้องมาผมว่า <laughs> อ่ะ แบบนี้แหละครับ เดี๋ยวผมไปเบิ่งปลาก่อน ปลามันสุกก็จะเอาเลยเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งปลาก่อน สุกบ่สุกก็ต้องกินตัวหิวเด้อ อ่ะพี่น้องได้อยู่โอเคอยู่ครับพี่น้องนี่ เดี๋ยวนี้ สุกอยู่สุกอยู่ อ่ะ แซ่บน่าแซ่บเลยครับพี่น้อง เป็นตาแซ่บเลย โอ้ปลาเอือบแม่เพิ่นฝากมาให้ตอนบักใหญ่พี่น้องเอ้ย อ่ะพี่น้องมื้อนี้นำเสนอก็ เป็นไอ้นี่แหละครับ เป็นตำบักถั่วครับ อย่างปลาอ่าอบปลาครับอ่ะขอขอบคุณ ผู้ที่เข้ามาเยี่ยมชมครับ ขอบคุณทุกซับทุกไหลด้วยครับเด้อขอบคุณทุกการติดตามครับ เจอกัน คลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ